วันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 จัดพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายประจำปีพุทธศักราช 2567 เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณห้องประชุมภัทรมหาราชโรงเรียนนวมินทราชูทิศพายัพอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ พิธีดังกล่าวได้รับเกียรติจากนายอนุกูลศรีสมบัติผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1และผู้อำนวยการเขตตรวจราชการที่ 15 เป็นประธานในพิธีโดยมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในจังหวัดเชียงใหม่เข้ารับพระราชทานจำนวนทั้งสิ้น 30 ราย สำหรับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 ได้รับเกียรติให้เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วย โดยว่าที่ร้อยตรีนพดลใจแช่มรองผู้อำนวยการสพป.เชียงใหม่เขต 2 นำบุคลากรเข้ารับพระราชทานจำนวน 5 รายได้แก่ 1. นางสุรางอินทรักษาข้าราชการบำนาญ 2. นางฟองจันทร์ใจแก้วผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผน 3. นางศรีลาโพธิวงศ์ผู้อำนวยการหน่วยตรวจสอบภายใน 4. นางปารมีกนกาสายผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล 5. นางรำพันธ์ทองคำผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่